สวัสดีค่ะวันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดจตุคามรามเทพ ฝังตะกรุดทองค่ะ ข้างล่างก็จะมีโค้ดยันนะคะ อย่างที่อิ่มส่องให้ดูนะคะ แต่อิ่มหาข้อมูลไม่ได้ว่ารุ่นนี้นะคะเขาออกจากวัดไหนนะคะ ท่านใดทราบนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าค่ะ สภาพโดยรวมองค์พระถือว่าสวยสมบูรณ์ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ท่านใดต้องการให้อิ่มหาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ